เอาใหม่แล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสำบายดีทั้งคนไทยอีสานคนหยังมื้อนี้ยายดอกก็กลับมาจากอุดรได้ไปเที่ยวอุดรทริปนี้ ไปเป็นกำไปหายายทวดก่อน หายายทวดเที่ยวไปหายายทวดเพิ่นน่ะผู้คน แล้วก็ไปให้กำลังใจชาวอุดรบ่ว่าพี่แก๊ปพี่มอเตอร์ไซค์วินพี่ลุงมอเตอร์ไซค์รถเครื่องสามล้อพี่ป้าน้าอาแม่ค้าขายผัก แม่ค้าอิหยังซอยเป็นกำลังใจเพิ่นแล้วบัดนี้มื้อนี้ก็เลยกลับจากอุดรมาฮอดกรุงเทพแล้วบัดนี้ มาด้วยสายการบินไทยสมายก็เลยมา นี่มาเบิ่งโอ้สุวรรณภูมิคึกคืนขึ้นมาหลายแล้วค่ะ มาแล้วบัดนี้ หลังจากคลิปนี้ก็สิไป ญี่ปุ่นบัดนี้ยายดอกสิพาไปเที่ยวญี่ปุ่นพาไปเที่ยวญี่ปุ่นพาไปเบิ่งคนญี่ปุ่นเฮ็ดงาน โรงงานนั่นโรงงานนี่สิพาไปเที่ยว หาแนวม่วนๆมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ไปเก็บเงิน หาได้มาเป็นกำลังใจผู้นั้นผู้นี้อีกพากันผ่านช่วงนี้ไปนำกัน เนาะเดี๋ยวยายดอกสิพาไปหาเบิ่งเบิ่งนำเด้อเป็นกำลังใจต่อไปนี่สุวรรณภูมิเริ่มมีชีวิตแล้วนะคะ มาฮอดกรุงเทพก็เว้าไทยแบบบ่แข็งแรงเว้าตามภาษายายดอกหั้นล่ะเอาแบบนี้ล่ะเนาะอ่าส่ำนี้ก่อนมื้อนี้เดี๋ยวไปหาทางเช็คอินเช็คอินเอากระเป๋าไปไว้สิเฮ็ดอีกส่ำนี้เด้อค่ะ รักทุกคนบายบายจริง I love you.